กระบอกนี้ ไม่ได้ใส่ recoil spring แต่ใส่ลำกล้องเข้าไปแล้วดูอาการ มันก็ติดอยู่เหมือนเดิม นะแต่อะไรเราชิ้นหนึ่งมันอยู่นี่ อันนี้ก็หลักเดิมทำให้ปืนมันปกติก่อนก็คือดันสไลด์ ให้มันชิดตามปกติให้มันให้มันเหมือนปืนปกติ เสร็จแล้วก็ ทำให้ปืนขนานพื้นแล้วก็ลั่นไกแล้วก็ถอดออกตามปกติ แต่มันถอดไม่ได้เราจะต้องปลดตัว ล็อกลำกล้องก่อนเพราะว่าตอนนี้มันมีลำกล้องอยู่มันไม่เหมือนกับไอ้ตัวแรกที่ทำเมื่อกี้นี้ก็ถอดตามปกติไป อ่าแล้วก็ใส่ recoil spring เข้าไป ถ้ามีลำกล้องอยู่อย่าลืมปลดตัว ปลดลำกล้องด้วย ใส่แล้วก็ประกอบตามปกติเวลาประกอบเข้าก็ดูสี่ปีกรับสไลด์สี่ด้านให้มัน เข้ากันไม่งั้นไปใส่สามด้านแล้วมันจะเกย โอเค อันนี้ง่ายๆเหมือนกันสำหรับการลืม recoil spring